อ่า
โดยก็ขอขอบมุกขอบใจหลายที่ฝากของมาให้ ที่ดูตนสงสารน้องเนาะ
โดยเนาะ
ก็ขอให้อยู่ดี
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลาดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย กะมื้อนี้เนาะเฮาก็ได้มากับทีมงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้ก็มาหาน้องคำพิงอีกคือเก่าเนาะก็คือทีมงานเฮาว่า มีงานมอบเนาะมื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่ามีอีหยังอีหยังแน่ อ่าบ่าวสีลาดก็มาเป็นครั้งที่สามแล้วล่ะเนาะ อ่าเป็นหยัง อ่าไปเบิ่งไปส้มกันพี่น้องเลยเนาะว่ามีอีหยัง อ่าที่ เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ไปมอบให้น้องคำพิงนี่เนาะ โอเคพี่น้องไปเบิ่งไปส้มกันโดยเนาะสิ่งของที่เฮามาให้น้องคำพิงมานี่ก็มีปลาปองพี่น้องเลย
มีหยังอันนี้
แล้วก็อ่ามากับทีมงานนี่แหละเนาะ
มาม่าบ่พาย
อ่า บ่าวเท้าอ่าแล้วก็
สบายดีเด้อไง
อ่าบ่าวสีพองเนาะอีกคนหนึ่งโดย
อ่ะสบาย สบายดีบ่ศิลาเนาะ
สบายดีว่าสิละ
เฮ้ยสวัสดี
มีหยังเจ้ามื้อนี้
โอ้ปลาปองแล้วนี่คุณเคยก็ดีเนาะนี่ปลาปองแม่นปลาปองบ่เตียงทองพี่น้องเลย
ปลากระป๋องไผน่ะ บ่เตียงทองบ่นี่
แม่นหยังอันนี้
โอ้ปลาปอง
พี่น้อง
โอ้ทรงจีแจ๊แท้ปลา
ชื่อ
เออ
กระป๋อง
มากินเองบ่หรือว่าจังไดนี่
บ่เตียงทองบ่นี่
โอ้มา ให้ทางน้องเพิ่น
โอ้คือว่าคือคู่กันแท้เชียวคนเดียวกระป๋องเนาะ
<laughs> อ่าอ่า
มามีอย่างนี้จ้ะเนาะ
มีไข่เนาะสบายดีเด้อโดย
สบายดีเนาะ
นี่เฮาก็มากับทีมงานนี่แหละเนาะ
ไข่แต๊ะหนึงเนาะ
ทางนี้
บ่าวบุพา
มาม่า
โอ้หัวมาเนาะเออเจ้าเจ้าโอ้แซ่บอยู่
ต้มยำกุ้ง โดย
โดยโดยโดย
อ่าสบายดีว่าไง
มาม่าเนาะ
โดยสบายดีว่าสิพ้องทีมงานเฮา
สบายดีเด้อ
เลยเลยเลย
เนาะ
บ่าวสิปอง
เจ้าสบายดี
เข้าไป มอบเลย
สบายดีบ่าวศิลาเนาะ
บ่าว โดย บ่าวศิลาดเนาะ
บาศิลาถืออย่างนี้อ่าสบายดีกล้องนะ
โอ้ปลาปองพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องไหม
โอ้ยสบายดี
โอ้ปลากระพงเนาะ
ปลาปองบ่าวเตียงทองเนาะ
ไป
เจ้าเจ้าแกะเจ้าแกะมันบ่หรือว่าเจ้าอันนั้นนี่
มานี่ทางทีมงานเฮา
อันนี้ ยังบ่ทันได้แกะเลย
เออมันบ่ได้เป็นแพ็คบ่แต่ก็
ยังยัง
ตามงบตามงบเนาะ
อ่าไปฟังไปฟังนำกันพี่น้อง
ทางทีมงานเฮามีรอยยิ้มมานี่เนาะเพราะว่าเขามาเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ย
อ๋อน้องเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ
คนขยันน้องเนาะ
เพิ่น นะ
อื
ว่าทางมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้
ม มามันมาเกี่ยวข้าวมาได้ปีเลยเนาะ จะได้กินข้าวไหม้ได้แต่หน่อยนี่
เงินมาทางลุงใหญ่เนาะลุงใหญ่ก็ได้อัน
โอ้ แล้วตีเข่าพี่น้องเลย
ได้ซื้อสิ่งของมามอบให้น้องเพิ่นนะทางเฮาก็จะได้เข้าไปมอบเลยไปเข้าไปอีก
โอ้เขาเจ้ากำลังมอบของกันเนาะบ่ซีก็มาฮอดพี่น้องเลย
บ่าวข้าว บ่าวผู้ไทย
ไปเนาะ
โดยทางทีมงานเฮา
มีแก๊สหนึ่งนะพี่น้องเพิ่น
มีแก๊สหนึ่ง
มันมาถ้าเอารักกันเกะเอาไปจักเนาะ
น้องเพิ่น
หลักๆแล้วก็ไปนำกันคือเก่าทีมงานเอา
ฮะ โดยเป็นอะไร
เป็นผู้ชิกจังไดเนาะ
มันนี่คือสิได้กินนั่นแหละมันเนาะ
อืม ก็
ดี
ตื่นเต้นแน่เนาะ
<laughs> ดีใจแน่เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขึ้นมาเนาะ
ก็ดีใจแล้วเนาะ
เลย
เดี๋ยวพี่น้อง อ่าทางทีมงานเฮาก็มีหยังสัมภาษณ์น้องเพิ่นก็สัมภาษณ์ไปเนาะ
โดยทางมาพานี่ก็บ่เคย
อันนี้สิเป็นลูกชายเพิ่นบ่
อันนี้ลูกชายเพิ่นบ่
ลูกชายบ่นี่
แม่น
โอ
โอ้
โอ้
หากมา
ปกติ สบายดีอยู่ลูกกินขนมบ่นี่ลุงใหญ่มาให้นี่กินเนาะ
สบายดีเนาะนี่ เออ
กินบ่ขนมนี่
<laughs> จักปีได้เนาะนี่
สามปี
อ๋อสามปีแล้ว
โอ้ เฮาเฮามาแต่ละเทื่อบ่ค่อยเห็นลูกชายเพิ่น
บ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่น
แม่น
เนาะ
โดย
อืมก็คือทางแม่ย่าเจ้าเอาลูกมาให้แล้วแม่นบ่
โดยเพิ่นเอามาเมื่อวานนี้
อ๋อ
โอ้เมื่อวานนี้
โอ้คราวนี้มาอยู่นำมัน
ตอนมาสัมภาษณ์น้องเพิ่นตอนนั้นก็ยังบ่ได้เห็นลูกเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่
แม่แล้ว
โดย
พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
แต่มื้อนี้ก็ เห็นแล้ว
พี่น้องเฮาก็ได้เข้ามามอบน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยฮอดถึงแล้วทีมงานเฮามีหยังสนใจก็
โดย
สัมภาษณ์น้องเพิ่นไปเลยเนาะ
ปีหน้าก็เข้าโรงเรียนได้เด้เนาะ
อืม
ทางน้องเพิ่นนี่ก็เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อ๋อโดยโดยกินข้าวกับหยังมื้อนี้
นี่ก็ แจ่วกบ
แจ่วกบโอ
แจก้กบโอ
เนาะโดย
ก็ของธรรมชาติบ้านนาเนี่ยเนาะ
้
เลย
แจ่วกบก็คือว่าของแท้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมของแซ่บซะเนาะ
สำหรับเฮาเนาะ
อืม
โอ้
นี่ก็นอนไร่นอนนาเนาะ มานอนนี่แต่โดนนะบ่ว่าจั่งใด
ก็ตั้งแต่มาอยู่เลย
อ๋อ โดยโดยโดย
โอ้แล เฮาก็อยากให้อันเพิ่นทั้งน้องเนาะขอบใจเอ็ดผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าฝากเงินฝาก
โดย
ฝากอัน
ไข่เนาะ
โดยแล้ว
แม่น
ฝากมาม่ามาให้
ก็มอบมาในพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็มีแต่ให้ทางน้องเพิ่นน่ะ
แม่น
อืมขอบคุณ
อวยพรให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะ
โดย เจ้า
แม่นเนาะ
โดย
มีแต่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญใจดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นก็
เพิ่นให้บอกซำนี้เนาะ
บ่ได้บังประสงค์หยังเนาะ
โดย
เลยก็ขอขอบมุกขอบใจหลายที่ฝากของมาให้ ที่ดูตนสงสารน้องเนาะ
โดยเนาะ
โดย
ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวย
โดย
เออเนาะ
ทั้ง
เจ้า
ทางทีมงานเราก็เนาะก็
อืม
อวยพรให้เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
ขอให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งเนาะให้รุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะ
เจ้า
โดยทางเฮานี่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเป็นไผเนาะ
โดย
แต่ก็เพิ่นนี่ก็สงสารทางน้องเพิ่นเนาะก็อยากให้น้องเพิ่นมีอยู่มีกิน
แม่น
เจ้า
โดย ทางมาพานี่ก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกยังก็ยังบ่เคยสัมภาษณ์น้องเพิ่นเนาะ โดยทางทีมงานเฮา
อืม
อืม
นี่ก็เข้ามาเบิดได้บ่นี่นะ
เข้ามาเบิดแล้ว
สิเป็นเคสที่สองแล้วบ่พาย
<laughs>
ก็สิให้บ่พาเพิ่นสานต่อเลยเรื่องนี้
ได้บ่พามีหยังอยากถามน้องตื้มก็ถามมาได้เลย
โดยโดย แต่ว่าทางทางมาพานี่ก็ยังบ่เคยเข้ามาเนาะโดยก็ทางน้องนี่อายุจักปีแล้วเนาะ
เศร้า
ยี่สิบปีอ๋อโดยโดยโดยอายุยี่สิบปีไปพี่น้องเลย
เลย
โอเคเนาะ
สบายดีเพิ่น
เนาะ
มาสัมภาษณ์แม่กัน
สบายดีลูก
สบายดีนะสบายดีเป็นบ่
อ่ะสบายดี
อ่าสบายดี
สบายดี
เอ้บ่เป็นนี่เนี่ยไปจากคนนี้
โดยโดย
สบายดีได้ไหม สบายดี
เออไผเนี่ยลูกยาบ่
อ๋อ เฮาก็เฮากับ
ลูกชาย
ลูกชายหล่าบ่โอ้กินข้าวกินน้ำละ
ใช่ล่ะ
ง่ายก็อายุห้าสิบห้า
กินแล้ว
โอ
สิบอยู่
้
กำลัง
อันทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าใจบุญนี่ที่ว่าฝากของมาให้ทั้งแม่ฮู้แล้วบ่
เบิ่งดูไป มีอยู่บ่หรือว่า ว่า
ก็ฮู้เดี๋ยวนี้แหละ
โอ
หากะฮู้เดี๋ยวนี้เนาะ
ก็ฮู้เดี๋ยว้นี้แหละเนาะ
แม่ดีใจเนาะ
โอ้ก็ดีใจแหละ
<laughs>
โอ
เนาะ
โดยเนาะ
้
มาช่วยเหลือลูก
ย ที่เห็นครอบครัวทั้งแม่ทุกอย่างเนาะ
เออครอบครัวก็ทุกข์ยากน่ะข้าว
แม่น
เจ้า
ก็เกี่ยวขึ้นมาให้น้อยหนึงก็ตีจะเอาไปซีกินน่ะบ่มีข้าวกินน่ะ
โอ
อืม้
เกี่ยวให้น้อยหนึ่งบ่มื้อนี้
โดย
โดย
เออเกี่ยวมื้อนั้นบ่โอ้เออตีได้เท่านี้บ่
สบายดีเด้อแม่
ได้เท่านี้แหละสบายดี
โดย
อื
<laughs>
ม
อ่าอยู่กันหลายคนเนาะมื้อนี้
เออ
โดย
อันนี้
และ
น้องชายเออลูกชายนี่
ลูกของแม่บ่ ลูกชายหลาบ่
ลูกชายหล่า
อ๋อนี่เด้อจ้ะ
อันนี้ร้านร้านเทียงนั้นมาดิน
ให้ทั้งแม่
อ๋อ
ชื่อว่าจังใดเด้หำหน่อย
วันชัย
มันใจเข้าโรงเรียนนะบ่ล่ะ
วันไส
บ่ <laughs> บ่ได้เข้า
ยังบ่ได้เข้า
บ่มีรถถีบเมื่อเดี๋ยวบ่ได้ไป
โอ
อืมยังบ่ได้เข้า
้
ข้าวอันเกี่ยวข้าวแล้วเข้าเมื่อบ้านพุ่นแหละ
โอ
จังได้เฮียน้
ก็เริ่มปหนึ่งใหม่บ่หรือยังบ่ได้เคยเรียนจักดิ
บ่มีรถ เฮียนแต่อยู่ไทยพุ่นบัดนี้มาบ้านนี่ก็ยามแล้งจังได้เฮียนต่อนะ
อ๋
โอ้
พออยู่นาซี่แล้วก็บ่มีรถถีบเมื่อ
อ
โดยโดยโดย
เพิ่นบ่มีรถถีบเนาะ
ให้ทั้งแม่กินข้าวกินข้าวแล้วบ่ข้าวเช้าแล้วติ
กินแล้วกินแล้ว
โอ้
ก็ยังบ่ได้ถาม
กินแล้ว
จ้าจ้า
ชื่อเสียงเรียงนามแม่ทั้งแม่น้องน้ำพิงเนาะ
ขออนุญาตถามมันเนาะ
ชื่อว่าจังใดเด้โดย
ขออนุญาตถามเพิ่น
เมษา
เมษาโอ้เมษา
อายุจักปีเด้
อายุสามสิบเจ็ดปี
โอ้
สามสิบเจ็ดปี
โดยโดย
โดย
อืมก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
มีเรื่อง
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหรือบ่นี่
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวบ่หลายเนาะย่านฝนตกพ่อแม่พี่น้องเลย
เกี่ยวยังบ่หลายยันฝนตกนี่เขามันก็ยังบ่ทันได้แก่คัก
น้องได้บ่
ทางพ่อน้องน้ำพิงคือบ่เห็น
แต่ปกติก็น้อง
พอนะไปน้ำรถปั่นขอไปรถปั่นเขา
โอ้เราสิไปปั่นข้าวปีนี้โอ้
อืมไปปั่นเขา
บ่ได้เพิ่ม
เออพอได้อยู่ได้กิน
มาอีกเนาะ
นี่ก็คือบรรยากาศหน้าเพิ่นเนาะอันนี้เพิ่นคือเกี่ยวข้าวแล้วมื้อ
เดี๋ยวได้ลูกนี่ดีใจ
ว่าบ่าวเฒ่านี่สิมาทันเคสสุดท้ายเนาะหลังจากน้องเพิ่นได้ปิดแล้วก็มาปิดพร้อมลุงใหญ่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีทั้ง
นี้เนาะ
เอฟ ซี ทักทายสบายดีก็มาอยู่บ่ล่ะ
โอ้ลังมาให้แกะให้เขามาหุ่นตู้
ก็ มีอยู่
มีอยู่
โดย
แต่ว่ายังบ่พ้อคนจริงใจบ่หรือจังใด
ก็ยังบ่พ้อ
ยังบ่พ้อแต่ก็คุยไปเรื่อยๆบ่
โดย โดย
คือว่าได้ยินอันทางโทรศัพท์น้องนี่มันเป็นหยังก็
เออเงินทอนเด้อหาเออ
มันแบบมันสภาพมันเก่าแล้วมันดิ้นแล้วมันก็ดิ้นบ่ได้มันนะมันค้างมันหยัง
เออ
อ๋อ
แบบนี้
อืมสาเหตุนี่ก็คือทาง เอฟ ซี แต่ละฝ่ายเนาะเข้ามาขอเป็นเพื่อนทางน้องเพิ่น
อ่านั่งอยู่นั่งอยู่
บ่งามของ
แล้วก็โทรศัพท์ของน้องเพิ่นก็มันอยากเสียแหน่จังหน่อยเนาะแม่นบ่
ขอบใจหลายๆเด้อที่มาช่วยเหลือลูก
เอามา
ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงให้มั่นให้ยืนต่อไปความเจ็บอย่าให้เป็นความไข้ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
ความจำมันเต็มว่าง่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มันเฮ็ดให้ช้าบ่
ทางมันมันแบบ
สาธุเด้อ
ปุ่มอิหยังมันก็กดบ่ได้มันกดมันตายเบิดแล้วนะ
อ๋อก็สาเหตุก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็หลักๆแล้วก็บ่แม่นว่าน้องเพิ่นขี้คุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ
เป็นนำโทรศัพท์
เป็นโทรศัพท์
สาสาเหตุเพราะว่าเพิ่นแม่ห้างลูกนึงแต่ว่าเพิ่นขาวมวยแบบนี้นี่ เอฟ ซี เฮาก็มันก็เนาะ
เจ้า
<laughs> ไปก็ย่านบ่ทันน่ะนะเพราะว่าบ่ท่าบ่ไทยเข้ามาก็มันเป็นเคสสุดท้ายแล้วเพิ่นได้ปิดคลิปเนาะ อ่าก็ต่อไปก็ให้น้องเพิ่นนี่สู้ๆเนาะบ่ให้ท้อกับชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมขอให้สมหวังอะไรเนาะทีมงานเฮาก็
โดยมื้อนี้ก็มีมีมี ไข่แน่เนาะปลากระป๋องบ่เตียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะ ก็มอบทั้งลุงใหญ่เพิ่นเนาะ เป็นสะพานบุญให้ ให้ทางเฮาเข้ามามอบให้น้องเพิ่นเนาะ เป็นสะพานบุญแน่สะพานหักแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวบ่าวพาก็ มีหยังก็ถามน้องเพิ่นเด้อบ่าวพา
โอเคนะ
อ่ะเฮาก็มาฮอดนี่ก็ได้โอ้ลมกับน้องน้ำพิงเพิ่นก็ดนเนาะบ่สิพอง
แม่น
บ่
โดย
ศิลาเนาะ
ศิลา
ศิลาเนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทีมงานเฮาก็
เฮาก็ได้มอบเครื่องมอบของให้ทั้งน้องเพิ่นก็เรียบร้อยเลยเนาะ
เจ้า
โดย
ทางทีมงานเฮาก็ อ่าสิได้อวยพร อ่าให้ทั้ง
ทางอ้ายเพิ่น
แม่นเนาะทั้ง
โดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งแล้วก็
อ้ายเพิ่น
หน้าที่การงานก็ให้ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะ
โดย
แม่น
ให้น้องเพิ่นจำนี้ก็ให้คืนมาร้อยเท่าพันเท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
อ่า
อ่า
ก็ให้กำลังใจน้องเพิ่นพร้อมเนาะก็ให้สู้ๆกับชีวิตบ่ให้ท้อเนาะ
เจ้า
ทางทีมงานเฮาทางทีมงานเฮาก็ได้โอ้ได้ลม
โดยอ่า
ดนแล้วก็เฮาสิขอตัวลาเนาะบัดนี้เนาะ
โดยก็สิให้เพิ่น
เจ้า
อ่า
เฮ็ดเวียกเพิ่นต่ออีกเนาะ
แม่นให้เพิ่นเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ตีเข่า
เพราะว่าเพิ่นจะพาดเข่าตีเข่าเนาะ
ฮะ โดย
อ่าสบายดีน้องอะ
โดยสบายด
โดยสำบายดี
ี
โดยเนาะเฮาก็ได้โอ้ได้ลมได้มอบของให้ ทางน้องเพิ่นเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทีมงานเฮาก็มีอ่า เครื่องอยู่ครัวกินเนาะเป็นกระปากระป๋องแน่มาม่าแล้วก็ ขนมเนาะทุกคนเลย ก็มื้อนี้ก็คลิปก็สิอ่าบ่ละเอียดพอปานใดเนาะเพราะว่าเฮามากัน อ่าหลายคนเนาะมื้อนี้ก็ อ่าแตกพ่ายแตกพะไป ทางไปทางมันบางทีก็ เว้าบ่เข้ากันก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่พ่อแม่พี่น้อง